บ่เข้าไปก็เดินทาง ก็ให้
เก็บกัลปพฤกษ์จ้าเก็บกัลปพฤกษ์เก็บกัลปพฤกษ์งานศพเด้อค่ะเด้อ
เดินทางด้วยสวัสดิภาพนะครับตลอดปลอดภัยนะครับพี่น้องนะครับบ้านน้องเมืองเช้าหรือว่าพี่น้องมาร่วมงานมื้อนี้นะครับ
ประเพณีภาคอีสานเด้อค่ะ
ก็ให้ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับในปีเก่า บ่ดีปีใหม่ก็มีแต่แนวดีๆครับพี่น้องนะครับ
ประเพณีภาคอีสานจะมีการหว่านกัลปพฤกษ์เด้อค่ะ ที่หว่านๆอยู่หั้นคือกัลปพฤกษ์เด้อจ้าเด้อ วันนี้มางานศพจ้า มางานศพหมู่ค่ะ เอาโลดเธอ เก็บเก็บเก็บ โอ้ คนหลายคักค่ะ คนหลายอยู่ค่ะ บ้านหนองเมืองท่านั่นแหละจ้า มาหลาย โอเคเพื่อน
เพื่อนว่าเพื่อนเพื่อนก็ได้ ลุงอ้อนถ่ายรูปนอนถ่ายรูปเราอยู่ใน ก็เลยว่ายืนถ่ายเขาเลย นอนถ่ายอยู่ในนั้นถ่ายรูปเรากำลังถ่ายรูปเรา เด็กน้อยมันก็ตัวเรา
มีเหรียญสิบอยู่บ่
ร้อยเหรียญบาท
บ่
โอ้ยเขาตัดกันไปที่หลัง
แลนมาหาเฮา มันแลนมาหาเฮาต้น
เป็นอ้อนให้หนึ่งอ่ะ เป็นอ้อนให้หนึ่งบาทหนึ่ง
จ้า ขึ้นทางนี้ลงสองฝั่งเด้อจ้าเด้อ
ไม่หวานไม่ไหวให้ให้โออิชิไปหมดแล้ว
เดี๋ยวเราจั่งขึ้นไปก็ได้ดอก
เข้า
โอเค โชคดี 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 จ้าจ้าโชคดีแล้ว แล้วเจอกัน
ไปค่ะ